สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดมันเดย์ไนท์หมาป่าวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าถิ่นของกุนซือนูโน่ซานโตเปิดฤดูการบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เกมนี้พวกเขาเพิ่งเสียเดียโก้โชต้าย้ายไปร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามยังมีทีเด็ดอย่างอาดามาตราโอเล่และราอูฮิมิเนสส่วนเรือใบสีฟ้าของกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาเพิ่งจะลงเล่นในลีกเป็นนัดแรกหลังจากตกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนี้จะยังคงไม่มีกุนอาเกโรที่บาดเจ็บทำให้ต้องฝากความหวังแนวรุกไว้กับราฮีมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสและริยัสมาเลสโดยมีเควินเดอบรอยเป็นจอมทัพดูจากสถิติเจอกันฤดูกาลที่แล้ววูฟแฮมตันสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทั้งเหย้าและเยือนคืนนี้นูโน่ซานโตคงเตรียมแผนการเล่นที่จะตั้งรับแล้วรอโต้กลับเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาและผมเชื่อว่าวูฟแฮมตันจะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสนุกสูสีมีลุ้นที่จะสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนฤดูกาลที่แล้วหรืออย่างแย่ก็แพ้ไม่ขาดผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.